สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เดินจะมารีวิวตัว Galaxy S21 Ultra ซึ่งเดินเพิ่งได้ตัวนี้มาไม่นานเลยค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เพื่อนๆคงน่าจะรู้แล้วนะคะว่าสิ่งที่ได้มากับกล่องนั้นก็จะมีตัว Galaxy S21 Ultra สายชาร์จ USB-C ใบคู่มือ และที่จิ้มซิมค่ะ แต่ครั้งนี้พิเศษตรงที่ไม่มีหัวชาร์จมาให้ค่ะ ซึ่งน่าจะเป็นเทรนด์ตามมาจาก Apple นั่นเองค่ะ และตอนที่เดินสั่งซื้อนั้น เดินจะได้ของแถมเป็น Smart Tag free YouTube Premium 4 เดือน และ 200 ดอลลาร์ Samsung Credit ส่วนถ้าเพื่อนๆซื้อที่ไทยนั้น สิ่งของที่แถมมานั้นอาจจะไม่ได้เหมือนกับเดินค่ะ เพราะว่าเดินซื้อที่อเมริกาค่ะ ส่วนสีที่ให้เลือกนั้นมี Phantom Black Phantom Silver แต่ถ้าเพื่อนๆสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์ Samsung นั้นก็จะมีสีให้เลือกเพิ่ม 3 สี นั่นก็คือ Phantom Titanium Phantom Navy Phantom Brown จากสภาพภายนอกนั้นให้ความรู้สึกเพรียวและ Seamless Premium แต่ถ้าสังเกตดีนะคะ สิ่งที่ต่างออกไปจาก S20 Ultra นั้นก็คือส่วน Camera Bump ที่ทำขอบโค้งมนรับกับเครื่องค่ะ และมีช่องว่างเวลาที่เราวางกับพื้นผิวต่างๆเพียงเล็กน้อย แต่ก็ยังถือว่ายังมีอยู่นะคะ ตัวกระจกนั้นจะเป็น Gorilla Glass Victus ทั้งหน้าและหลังค่ะ แต่ด้านหลังจะเป็น Matte Finish หรือเป็นผิวด้าน ทำให้ลายนิ้วมือของเพื่อนๆติดน้อยลง ซึ่งส่วนนี้เป็นส่วนที่เดินชอบค่ะ เพราะว่าเดินชอบสีดำด้านอยู่แล้ว ทำให้ S21 Ultra นั้นน่ะรุ่นนี้ดูสวยไปเลยค่ะสำหรับเดินนะคะ ตัวเครื่องมีลักษณะยาวและขอบมนทำให้สามารถจับได้ง่ายและถือสบาย และเมื่อเปรียบเทียบกับ iPhone 12 Pro Max นั้น S21 ชนะในเรื่องของการจับและถือค่ะ เพราะว่าตัว iPhone 12 Pro Max มีขนาดค่อนข้างกว้างกว่าค่ะ และเป็นขอบเหลี่ยมทำให้ถือลำบากหน่อย ส่วนเรื่องเวลาใส่ในกระเป๋ากางเกงนั้น เดินรู้สึกว่าถ้าเดินยืนอยู่จะไม่อึดอัดค่ะ แต่ถ้าเดินทำกิจกรรมต่างๆ อย่างเช่น เดินหรือนั่งจะรู้สึกว่าจะมีมือถือดันๆตรงบริเวณแถวขา ส่วนถ้าใส่กระเป๋ากางเกงข้างหลังนั้นก็จะโผล่ออกมาเล็กน้อย ซึ่งถ้าเพื่อนๆไม่ชอบใส่อะไรในกระเป๋าแบบเดินนั้นก็จะรู้สึกรำคาญเล็กน้อยค่ะ แต่เดินคิดว่าส่วนนี้เป็นเรื่องเล็กน้อยมาก เพื่อนๆหลายคนอาจจะไม่ติดเรื่องนี้ค่ะ และถ้าเพื่อนๆจับมือถือหันมาทางด้านขวา ก็จะมีปุ่มเพิ่มลดเสียง และปุ่มเปิดปิดเครื่องค่ะ ด้านล่างจะเป็นช่องใส่ซิม USB-C และลำโพงค่ะ ซึ่งที่ใส่ซิมนั้นเป็น Dual SIM นะคะ และสิ่งที่น่าเศร้าครั้งนี้คือ S21 Ultra นั้นไม่ support Micro SD card แล้ว ซึ่งถ้าเพื่อนๆที่เคยมีรุ่นก่อนหน้านี้อาจจะเข้าใจดีว่าการที่ไม่ support Micro SD card นั้นทำให้เพื่อนๆไม่สามารถเพิ่มเนื้อที่ความจุของเพื่อนๆได้ค่ะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากเพิ่มก็ต้องเพิ่มก่อนที่เพื่อนๆเลือกซื้อเท่านั้น โดยขนาดความจุจะมี 128 GB 256 GB และ 512 GB ค่ะ ตัว S21 Ultra นั้นมีน้ำหนัก 227 กรัม และจะกันน้ำกันฝุ่นอยู่ที่ระดับ IP68 ถึง 1.5 เมตร เป็นเวลา 30 นาทีค่ะ หน้าจอมีขนาด 6.8 นิ้ว จอเป็น Dynamic AMOLED และอีกอย่างครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เพื่อนๆสามารถเปิด High Resolution อย่าง WQHD ที่มี Resolution 3200 คูณ 1440 พร้อมกับเปิด Adaptive Refresh Rate 120 Hz ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่สามารถเปิดพร้อมกันได้ค่ะ และตัว Adaptive Refresh Rate นี้สามารถปรับเปลี่ยนระหว่าง 10 Hz ไปจนถึง 120 Hz ขึ้นอยู่กับการใช้งานค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเพื่อนๆเล่นอินเทอร์เน็ต Refresh Rate อาจจะอยู่ที่ 30 Hz อันนี้เป็นค่าประมาณที่เดินคิดนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆเล่นเกมหรือใช้แอปที่ต้องใช้ refresh rate เยอะๆ ตัว refresh rate นี้จะอยู่ที่ 120 Hz ค่ะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆงงว่าตัว refresh rate นั้นแต่ละค่าต่างกันยังไง เดินจะอธิบายง่ายๆให้เพื่อนๆฟังค่ะ ว่าตัว refresh rate นี้ถ้ามีค่าเยอะก็จะช่วยให้การทำงานของมือถือเพื่อนๆ smooth ขึ้น ยกตัวอย่างเช่น การสไลด์ของมือถือของเพื่อนๆจะ smooth ขึ้น อย่างที่เพื่อนๆเห็นว่าตัว S21 Ultra เวลาสไลด์มือถือนั้น smooth กว่า iPhone 12 Pro ของเดินและถ้าลองเปิดเกมดูก็จะเห็นได้ชัดว่าถึงความได้เปรียบในการเล่นเกม ซึ่งความเป็นความตายนั้นมันขึ้นอยู่กับค่า refresh rate ของเครื่องเพื่อนๆค่ะ ใครที่มีค่า refresh rate เยอะ ก็จะเร็วกว่าและมีความได้เปรียบกว่านั่นเองค่ะ ส่วนค่าความสว่างของหน้าจอของ S21 Ultra นั้นจะมีค่าสูงสุดอยู่ที่ 1,500 นิตค่ะ ทำให้เพื่อนๆสามารถใช้มือถือในที่สว่างกลางแจ้งได้ไม่มีปัญหาค่ะ เมื่อพูดถึงความละเอียดของหน้าจอแล้วจะไม่เปรียบเทียบให้เพื่อนๆเห็นได้ยังไง โดยข้างบนเป็น Full HD ตรงกลางเป็น WQHD และข้างล่างเป็น iPhone 12 Pro และเดินจะเปิดหน้าจอสว่างสูงสุด และเล่น resolution เท่ากันอยู่ที่ 1440 การที่เดินเปิด resolution เท่ากันที่ 1140 นั้น เป็นเพราะ S21 Ultra นั้นสามารถเล่นได้ถึง 1440 แต่ iPhone นั้นสามารถเล่น 4K video ได้ค่ะ เอาเป็นว่าหวังว่า Samsung จะอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้เพื่อนๆสามารถเล่น 4K video ได้นะคะ โอเคค่ะ จากที่ได้เห็นนะคะ เมื่อเปรียบเทียบแค่ WQHD และ Full HD นั้น ตัวภาพ WQHD นั้นมีความสว่างกว่า และมีความละเอียดคมชัดมากกว่า Vibrant และเมื่อเปรียบเทียบระหว่าง WQHD กับ iPhone นั้น เดินจะเห็นได้ชัดว่าตัว S21 Ultra นั้นที่มีภาพ WQHD ภาพที่ออกมาจะสว่างกว่าเมื่อเล่น HDR อาจจะเป็นเพราะมีค่า nits ที่มากกว่า iPhone นั่นเองค่ะ บวกกับเดินได้แปะฟิล์มกันรอยไปใน iPhone ด้วยอาจจะทำให้ค่าแสงออกมาไม่สว่างเท่า และอีกอย่างสิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือ สีภาพสดกว่าและคมกว่าตัว iPhone ค่ะ แต่พอเริ่มเปลี่ยนตัว iPhone มาเล่น 4K เปรียบเทียบกับ WQHD นั้น ความละเอียดทำได้ใกล้เคียงกันค่ะ แต่ S21 Ultra ยังชนะเรื่องความสว่างของหน้าจอทำให้เห็นไฮไลท์และ contrast ชัดเจน นอกจากนี้ S21 Ultra นั้นยังมีอีกหนึ่งฟีเจอร์นั่นก็คือ Eye Comfort Shield ที่จะช่วยลดแสงฟ้าบนหน้าจอของเพื่อนๆค่ะ ซึ่งค่านี้จะปรับเปลี่ยนตามสภาพแวดล้อมของแสง และต่อมาคือสิ่งที่เดินชอบมากใน S21 Ultra นั่นก็คือ Fingerprint ที่อยู่ใต้หน้าจอค่ะ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนอาจจะประสบปัญหาเวลาที่เพื่อนๆใช้งานโทรศัพท์ แล้วสแกนหน้าไม่ได้ เพราะว่ามันมีหน้ากากใช่ไหมคะ ตัวนี้สามารถแก้ปัญหาในช่วงนี้ได้ค่ะ ตัว S21 Ultra นั้นใช้ Qualcomm Fingerprint Sensor ตัวใหม่ ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น 70% และทำงานได้เร็วขึ้น 50% และหลังจากที่เดินได้ลองตัว Fingerprint นั้นทำงานได้ค่อนข้างเร็วค่ะ เวลาที่เดินแตะมันเปิดทันที แตะปุ๊บเปิดทันทีเลยค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาในการนั่งกรอกรหัสอีกต่อไป และอีกอย่าง S21 Ultra นี้ยัง support S Pen ซึ่งตัว S Pen นี้จะไม่ได้มากับโทรศัพท์นะคะ เพื่อนๆต้องซื้อแยกในราคา 39.99 ดอลลาร์ค่ะ หรือจะต้องซื้อเคสเพิ่มที่มาพร้อมกับปากกาในราคา 69.99 ดอลลาร์ค่ะ ซึ่งการที่ S21 Ultra นี้ใช้ S Pen ได้ มันเหมือนกับการยก Selling Point ใน Note 20 มาใช้ใน S21 Ultra คือทุกอย่างก็ทำงานได้เหมือนกันหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการจดโน้ตหรือทำฟังก์ชันต่างๆ มาต่อที่เรื่องภายในอย่างชิปตัว S21 Ultra ตัวชิปที่เดินได้มานั้นเป็น Snapdragon 888 ซึ่งจะต่างจากเพื่อนๆที่เป็น Exynos 2100 และเมื่อเปรียบเทียบกันถ้าเป็นแต่ก่อน Snapdragon จะเร็วกว่า และมีแบตเตอรี่ที่ดีกว่า Exynos แต่ครั้งนี้ Snapdragon 888 ยังคงชนะ Exynos เหมือนเดิมค่ะ ใน Single Core Multi Core และ Antutu และเมื่อเปรียบเทียบกับชิป A14 ของ Apple ตัว Snapdragon 888 นั้นยังเป็นรองใน Single Core และ Multi Core แต่ชนะใน Antutu ตัว S21 Ultra นั้นจะมีแรม 12 GB กับ 16 GB แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้แรม 16 GB นั้น เพื่อนๆต้องเลือกซื้อขนาดความจุที่ 512 GB เท่านั้น ถึงจะได้แรม 16 GB นะคะ ซึ่งสำหรับเรื่องแล้วแรม 12 GB นั้นค่อนข้างจะเหลือเฟือค่ะ เผลอๆอาจจะมีมากกว่าคอมบางเครื่องด้วยซ้ำ มาถึงสิ่งที่เพื่อนๆรอคอยกันนั่นก็คือเรื่องกล้อง โดย S21 Ultra นั้นจะมีกล้อง 5 ตัวประกอบไปด้วย กล้องหน้า 40 เมกะพิกเซล 12 เมกะพิกเซล Ultra Wide Camera 108 เมกะพิกเซล Wide Camera ที่เป็นตัว Main Camera นะคะ และ Telephoto มี 2 กล้องก็คือ 10 เมกะพิกเซล สามารถซูมได้ 3 เท่า และ 10 เมกะพิกเซล 10 เท่าค่ะ หลังจากที่ได้ลองถ่ายรูปมาทั้ง 5 กล้องนั้น โดยเริ่มจากกล้องหลักกันก่อนอย่าง Wide Camera เดินได้ถ่ายเปรียบเทียบระหว่าง 108 เมกะพิกเซล กับถ่ายแบบธรรมดา เพื่อนๆจะเห็นได้ว่า 108 เมกะพิกเซล ให้รายละเอียดที่คมชัดมากกว่า และเมื่อเปรียบเทียบกับ Wide และ Ultra Wide และ Tele แบบ 3 เท่านั้น ทั้ง 3 กล้องทำออกมาได้ดีค่ะ เดินรู้สึกว่าภาพที่ออกมาสีค่อนข้างสดกว่าธรรมชาติ ซึ่งค่อนข้างจะเป็นเรื่องปกติของ Samsung อยู่แล้ว และภาพที่ออกมานั้นจะคมชัด สว่าง และมีคอนทราสต์ มาดูเลนส์ tele 3 เท่าและ 10 เท่ากันบ้างค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าทางฝั่งซ้ายเป็น main camera ตรงกลางเป็นซูม 3 เท่า และฝั่งขวาเป็นซูม 10 เท่า ซึ่งจากที่เห็นนั้นทั้ง 3 รูปทำออกมาได้ดีค่ะ และยังคงรายละเอียดของภาพไว้ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ในเรื่องของการซูม Samsung ยังมี Space Zoom ที่ทำให้เพื่อนสามารถซูมได้ไกลมากกว่านี้ค่ะ ซูมได้มากถึง 100 เท่า ซึ่งครั้งนี้ Samsung ปรับปรุงการถ่ายได้ Stable มากขึ้นค่ะ ในการถ่าย Space Zoom นะคะ โดยสามารถล็อกการซูมของเพื่อนๆไปที่สิ่งของนั้นๆได้ ทำให้ภาพไม่สั่นในตอนถ่าย Space Zoom ค่ะ และจากรูปที่ถ่ายมาทั้ง 30 เท่าและ 100 เท่านั้น เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าถ้าแสงดีรูปจะออกมาดูดี แต่ก็แน่นอนนะคะ 100 เท่า ภาพจะไม่ชัดก็เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ แต่ถ้าจะให้ถ่ายซูมให้ดีและชัดที่สุดน่าจะเป็นถ่าย tele แบบซูม 10 เท่าค่ะ โอเค เรามาดูกล้องหน้ากันบ้างค่ะ เดินจะถ่ายแบบธรรมดาเปรียบเทียบกับ 40 เมกะพิกเซล เพื่อจะเห็นได้ว่าแสงดีภาพจะออกมาดูดีค่ะ เพียงแต่ 40 เมกะพิกเซลนั้นจะชัดและมีรายละเอียดมากกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับภาพแบบถ่ายแบบธรรมดา และถ้าได้นำไปเปรียบเทียบกับ iPhone นั้น ภาพที่ออกมานั้นดูดีทั้งคู่ค่ะ เพียงแต่ภาพ Samsung จะสว่างกว่าเล็กน้อย และดูสดมากกว่า แต่เมื่อเปรียบเทียบถ่ายตอนกลางคืนนั้น ทั้งสองภาพของ Samsung นั้น สีที่ออกมาสีแก้มของท่านจะดูอมชมพูมากกว่าความเป็นจริงค่ะ และอีกเช่นเคยค่ะ Samsung จะเน้นภาพสว่างไว้ก่อนค่ะ และเมื่อเปรียบเทียบความละเอียดนั้นก็แน่นอน 40 เมกะพิกเซลจะมีรายละเอียดมากกว่าเดิมค่ะ และเมื่อเปรียบเทียบภาพกับ iPhone นั้นจะเห็นได้ว่า iPhone สีจะคล้ายของจริงมากกว่า แต่ไงเรื่องความชัดนั้นต้องให้ Samsung ค่ะ เพราะว่าภาพ 40 เมกะพิกเซลเปรียบเทียบกับ iPhone นั้นยังไงยังไง 40 เมกะพิกเซลก็ชนะในเรื่องรายละเอียดค่ะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่อง noise นั้น Apple มี noise ที่น้อยกว่าค่ะ เรามาดูภาพ Portrait กันบ้าง ตัว S21 Ultra นั้นทำออกมาได้ดูดีค่ะ สามารถแยกสิ่งของกับพื้นหลังออกมาได้ดีค่ะ และอีกอย่างเพื่อนๆสามารถถ่ายภาพแบบไมโครได้ ซึ่งความเป็นจริงแล้วมันไม่มีเลนส์ไมโครนะคะ แต่เป็นการนำเอา Ultra Wide Camera ที่มี Auto Focus เข้าไปถ่ายใกล้ๆค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเพื่อนๆเปิดตัว Main Wide Camera อยู่ใช่ไหมคะ และเลื่อนเข้าไปใกล้ๆสิ่งของนั้น มันจะเปลี่ยนเป็นตัว Ultra Wide ให้อัตโนมัติ แต่ใช้ Auto Focus ช่วยในการปรับภาพออกมาให้มีคุณภาพมากขึ้น และก็มีรายละเอียดค่ะ เรามาดูภาพถ่ายตอนกลางคืนกันบ้าง ตัว S21 Ultra นั้นค่อนข้างปรับปรุงให้ดีกว่าตัว S20 Ultra ที่ภาพออกมาค่อนข้างดูออกไปทางสีอมเขียวอมเหลืองค่ะ แต่ครั้งนี้ภาพที่ออกมานั้นดูธรรมชาติมากขึ้น จากที่เดินเห็นมานะคะ Samsung ต้องการทำให้ภาพดูสว่างไว้ก่อนเท่าที่จะทำได้ ซึ่งมันเป็นข้อดีนะคะ แต่ก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันค่ะ รายละเอียดของภาพบางอย่างก็จะหายไป อีกอย่าง Samsung ได้ปรับปรุง Auto Focus ให้ดีขึ้นจากปีที่แล้ว ซึ่งจากที่เดินได้ลองใช้นั้นจับได้ดีขึ้นและแม่นยำขึ้นค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งค่ะ เพื่อนๆสามารถถ่ายรูปภาพ 12 บิต RAW ได้ในโหมด Pro นะคะ ซึ่งเดินคิดว่าการถ่ายรูปภาพ 12 บิต RAW นั้นมันเจ๋งมากๆเลยค่ะ แต่เดินคงไม่ได้ใช้บ่อย มาดูเรื่องของ video กันบ้าง ตัว video นั้นสามารถถ่ายได้สูงสุดถึง 8K 24 เฟรม per second แต่เฉพาะที่ Main Wide Camera เท่านั้นนะคะ และถ้าเพื่อนๆถ่าย video 8K 24 เฟรม per second และกดถ่ายรูปพร้อมๆกัน ภาพที่ได้ออกมาก็จะมีรายละเอียดอยู่ที่ 32 เมกะพิกเซลค่ะ บวกกับสามารถถ่าย video 4K 60 เฟรม per second ได้ทุกเลนส์ แต่ความเด่นของ video นั้นไม่ได้อยู่ที่ถ่าย video ได้ 8K แต่ส่วนที่เด่นไปกว่านั้นก็คือ Director View ตัว Director View นั้นจะช่วยให้เพื่อนๆเห็นมุมต่างๆของแต่ละกล้อง และสามารถเปลี่ยนไปตามที่เพื่อนๆต้องการได้ค่ะ อีกทั้งยังสามารถถ่ายหน้าตัวเองพร้อมกันไปด้วยค่ะ เหมาะกับเพื่อนๆสาย vlog มากเลยนะคะ โดยรวมแล้วทั้งการถ่ายรูปและ video ของ S21 Ultra นั้นทำออกมาได้ดีค่ะ และดีขึ้นกว่าเก่า ซึ่งเดินก็ค่อนข้างชอบผลลัพธ์ที่ออกมามากเลยค่ะ มาพูดถึงเรื่องแบตเตอรี่กันต่อ โดยตัว S21 Ultra นั้นมีขนาดแบตเตอรี่อยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ ซึ่งค่อนข้างมีขนาดแบตมากกว่าคู่แข่งอย่าง Pro Max ตั้งเยอะ ทำให้ S21 Ultra เป็นมือถือที่สามารถใช้ได้มากกว่า 1 วัน โดยที่แบตภายใน 1 วันไม่หมด ถ้าใช้แบบทั่วไปนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เล่นเกมนานๆ ตลอดทั้งวัน ยังไงแบตก็หมดเร็วค่ะ มาต่อที่เรื่องของเกมกัน อย่างที่บอกไปตัวเครื่องของเดินนั้นเป็นชิป Snapdragon 888 และมีขนาดแรมอยู่ที่ 12 GB หลังจากที่เดินได้ลองเทสเกมอย่างเกม Genshin Impact แบบปรับกราฟิกสูงสุด เซตหน้าจอเป็น WQHD ตอนเล่นก็มีกระตุกเล็กน้อยค่ะ แต่ถ้าเทียบความรู้สึกเปรียบเทียบระหว่างตอนเล่นกับ iPhone นั้น ตัว S21 ค่อนข้าง smooth กว่าเยอะ บวกกับถ้าเล่นเกมอื่นที่เน้นกราฟิกเยอะๆ ตัว S21 นั้นค่อนข้างลื่นไหลไม่ค่อยกระตุกค่ะ อีกอย่างเดินได้ลองจับเวลาในการเล่นเกม Genshin Impact จนกว่าแบตจะหมด ปรากฏว่าใช้เวลาทั้งหมด 4 ชั่วโมงถึงแบตจะหมดค่ะ และมีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 40 องศา ในขณะที่อุณหภูมิห้องของเดิน 70 ฟาเรนไฮต์หรือ 21 องศาค่ะ ในส่วนของราคานั้น ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,199.99 ดอลลาร์ค่ะ คิดเป็นราคาไทย ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 39,900 บาทค่ะ โดยรวมแล้วสิ่งที่เดินชอบใน S21 Ultra นั้นก็คือ Camera System ที่ดีเยี่ยม ทั้งถ่ายรูปในที่มืด ซูมได้ไกล และ Director View Mode ค่ะ ที่ทำให้เห็นมุมมองต่างๆ ถ่าย video ได้มากถึง 8K แบตเตอรี่ที่อึดขึ้นสามารถอยู่ได้ทั้งวัน Adaptive Refresh Rate ที่ High Resolution Screen ส่วนข้อเพิ่มเติมนั้นอาจจะเป็นเรื่องของที่ Samsung ตัด Memory Card ออกไปค่ะ ทำให้ไม่สามารถเพิ่มขนาดความจุเองได้ตามใจชอบค่ะ เป็นไงบ้างคะทุกคน เดิ้นหวังว่าจะช่วยเพื่อนๆตัดสินใจซื้อตัว S21 Ultra นี้ได้นะคะ ก็สำหรับเดิ้นแล้วเดิ้นชอบในเรื่องของกล้องรูปถ่ายออกมาดูดี สามารถ record video ได้ถึง 8K แล้วก็ถ้าจะให้เดิ้นแนะนำจริงๆสำหรับเพื่อนๆนะคะ ตัว S21 Ultra นี้ก็จะเหมาะสำหรับเพื่อนที่ชอบหน้าจอใหญ่ ชอบหน้าจอที่มีความละเอียดสูงในการใช้งานต่างๆ บวกกับชอบ ในเรื่องของแบตเตอรี่ที่สามารถใช้งานได้มากกว่า 1 วัน แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบเล่นเกมนั้นก็อาจจะเหมาะกับเพื่อนๆเพราะว่าหน้าจอมันเป็น Adaptive Refresh Rate 120 Hz คือจาก 10 Hz ไปถึง 120 Hz ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเพื่อนๆค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กด like กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย